ภายในงานท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์นำปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยตัวแทนประธานบุญพิธีได้จุดเทียนธูปหน้าพระพุทธ พระธรรม และหน้ารูปผู้วายชนม์ จากนั้นจึงเป็นพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำอุทิศส่วนกุศล โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ส่วนตัวแทนประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพ ก็ได้ทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับ ในการนี้คณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล ต่อด้วยพิธีถวายมตกภัตตาหาร โดยมีคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายมินเนโซตา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในโอกาสนี้ตัวแทนประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพ ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมีค่ะ